หากเอ่ยถึงหลวงปู่ก๋วนหรือพระครูสุจิตจานุรักษ์ท่านเป็นพระวิปัสสนากรรมฐานสายยุบหนอพองหนอ การปฏิบัติธรรมวัดตะเคียนทองลำดับสมาธิญาณสิบหกของโยคีผู้ดำเนินทางสมถวิปัสสนา ท่านเป็นพระที่มีศีลจรวัตรดีเลิศเอาใจใส่ลูกศิษย์ทุกคน หลวงปู่เป็นพระปฏิบัติดีและสอนลูกศิษย์ให้ปฏิบัติตามท่าน พระเครื่องที่หลวงปู่ได้ดำริสร้างทุกรุ่นหลวงปู่จะคัดเลือกมวลสารเอง มวลสารแต่ละอย่างหาได้มาด้วยความลำบากต้องปีนต้องมุดเข้าไปเอามาจากในถ้ำและหน้าผาสูงเรื่องพุทธคุณไม่ต้องพูดถึง พระสมเด็จเขี้ยวแก้วเนื้อแร่เหล็กไหลพิมพ์เล็กขนาดเท่าพระวัดปากน้ำปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ หลวงปู่ก๋วนท่านสร้างเอาไว้จำหน่ายเพื่อเอาไว้ปรับปรุงเสนาสนะของวัด และเพื่อเอาไว้สร้างโบสถ์ในอนาคต โดยเก็บเอาไว้ใต้หลังคาโบสถ์สร้างพร้อมกันด้วยมวลสารเดียวกันกับพิมพ์สมเด็จเกศทะลุซุ้มที่ราคาเป็นหมื่น พระรุ่นนี้เป็นพระเนื้อผงที่อุดมไปด้วยผงแร่ง่วนดินกะปิดินเครือดินมากเป็นพิเศษ ทว่าเนื้อพระยังไม่แกร่งเหมือนเนื้อพระพิมพ์ปกโพที่ท่านสร้างราวปี สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า ถึง สองพันห้าร้อยสี่สิบหก หลวงปู่ก๋วนท่านได้บอกกับตาปีดว่า เอาปืนมาลองเลยยิงไม่ออก ก็เลยมีลูกศิษย์ที่เป็นตำรวจชั้นสัญญาบัตรนำไปทดลองยิงปรากฏว่าปืนยิงไม่ออกจริงๆ ทำให้เป็นที่เสาะหากันมากในหมู่ตำรวจปากน้ำประแส ง่วนดินกะปิดินเครือดินธาตุสามชนิดนี้เมื่อนำมาคลุกเคล้ารวมกันแล้วอธิษฐานจิตหลอมธาตุเป็นหนึ่งเดียวจะกลายเป็นเหล็กไหล หลวงปู่ก๋วนท่านเป็นผู้ค้นพบและท่านได้สร้างพระสมเด็จปกโพเนื้อเหล็กไหลที่มีอานุภาพแห่งความศักดิ์สิทธิ์จากการหลอมธาตุทั้งสามเป็นหนึ่งเดียวด้วยวิปัสสนาญาณของท่าน หลวงปู่มหาบุญมีท่านได้กรุณาเล่าให้ฟังว่า ในระหว่างที่หลวงปู่ก๋วนท่านได้ทรงญาณอยู่ในถ้ำเขาชะเมาถึงชะอังโอนได้บังเกิดนิมิตเห็นเทวดาในถ้ำเทพที่รักษาเหล็กไหลได้นำเหล็กไหลมาใส่ลงในมือท่าน รูปพรรณสันฐานขนาดเท่าเม็ดข้าวสารสีดำท่านเห็นแล้วท่านก็ตอบกลับไปว่า ลูกศิษย์ของอาตมามีมาก หากได้ไปก็แบ่งให้กันไม่ครบเอาอย่างนี้อาตมาขอหินขอแร่ที่อยู่ภายในถ้ำแห่งนี้ไปแล้วกัน เมื่อเทวดาหรือเทพที่รักษาเหล็กไหลได้ยินอย่างนั้นก็บอกกับหลวงปู่ก๋วนว่าถ้าอย่างนั้นก็ได้ หลวงปู่ท่านก็จึงเก็บเอาหินและแร่ที่เคยเป็นที่อยู่อาศัยของเหล็กไหลไป ก่อนหยิบท่านได้ถามเทพพยดาที่รักษาเหล็กไหลว่า หินก้อนนี้หยิบได้ไหม เทพพยดาที่รักษาเหล็กไหลก็ตอบว่า ได้ พอท่านหยิบอีกก้อนหนึ่งก็ถามเทพพยดาที่รักษาเหล็กไหลว่า หยิบได้ไหม เทพพยดาที่รักษาเหล็กไหลก็ตอบว่าไม่ได้ ทุกครั้งที่หลวงปู่ท่านหยิบท่านจะถามอย่างนี้ทุกครั้ง และท่านก็ได้นำเอาหินก้อนแร่ต่างๆที่เทพพยดาที่รักษาเหล็กไหลให้มา นำมาสร้างเป็นพระสมเด็จอันลือเลื่องทรงพุทธานุภาพสูงยิ่งนัก พระผงเหล็กไหลของท่านแปลกมาก ที่เป็นเนื้อผงก็จริงแต่สามารถเอาแปรงทองเหลืองขัดได้ ยิ่งขัดก็ยิ่งขึ้นเงาและเปลี่ยนเป็นสีดำมันเงามากขึ้นเท่านั้น หลวงปู่ก๋วน วัดตะเคียนทองพระอริยเจ้าที่ทรงภูมิธรรมชั้นสูงรู้วาระจิตตรวจกรรมเป็นพี่น้องร่วมสาบานกับพระอุปคุตสรีระไม่เน่าเปื่อย เหรียญรุ่นแปดสิบปีของท่านเทวดามาขอพระแม่คงคาก็มาขอท่าน เป็นพระที่มีศีลจรวัตรดีเลิศเอาใจใส่ลูกศิษย์ทุกคนหลวงปู่เป็นพระปฏิบัติดีและสอนลูกศิษย์ให้ปฏิบัติตามท่าน ท่านเป็นพระวิปัสสนากรรมฐานสายยุบหนอพองหนอ โดยท่านได้ธรรมกายมาก่อนแล้วท่านก็ได้บรรลุธรรมสูงสุดด้วยบริกรรมยุบหนอพองหนอ ตามแนวทางที่เจ้าคุณโชดกพระธรรมธีรราชมหามุนีวัดมหาธาตุได้ให้แนวทางไว้ เหล่าญาติโยมที่มีเรื่องทุกข์ใจจะเดินทางมาหาหลวงปู่ขอให้หลวงปู่ดูให้หน่อยซึ่งหลวงปู่ดูด้วยตาในคุยกับสิ่งที่มองไม่เห็น ว่าทำไมชีวิตถึงได้ประสบเคราะห์กรรมแบบนี้ และหลวงปู่ท่านก็จะดูให้ โดยท่านจะพูดโต้ตอบกับสิ่งที่มองไม่เห็นในอีกมิติหนึ่งและก็บอกให้ญาติโยมนำไปแก้ไข แม้แต่ฝรั่งนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติที่ไปเที่ยวสวนสนจังหวัดระยองยังเอ่ยปากเรียกหลวงปู่ก๋วนว่า The Magic of Monk หรือหลวงปู่ตาทิพย์หูทิพย์ หลวงปู่ก๋วนเคยเล่าว่าตัวท่านเคยเกิดเป็นฤาษีมาหลายชาติและท่านเคยได้สาบานเป็นพี่น้องกับพระอุปคุตเอาไว้ หลังจากท่านไม่อยู่พระอุปคุตจะเป็นผู้รักษาสังขารของท่านเอาไว้หนึ่งร้อยปี ซึ่งหลังจากที่ท่านมรณภาพแล้วสรีระสังขารของท่านก็ไม่เน่าเปื่อยดังที่ท่านได้กล่าวไว้จริงๆพระเครื่องของหลวงปู่เรื่องยิงไม่ออกเป็นเรื่องธรรมดาของพระสายนี้ ท่านได้มรณภาพอย่างสงบเมื่อวันที่ ยี่สิบ กันยายน สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด หลวงปู่ก๋วน วัดตะเคียนทองธาราม จังหวัดระยอง กราบสาธุ สามแพร่ง Channel